สวัสดีค่ะทุกคนเข้าสู่ SAMSAM THAILAND นะคะใครอยากมีสุขภาพดีก็กดติดตาม SAMSAM THAILAND นะคะวันนี้เราก็คุยถึงเรื่องหัวหอมแดงนะคะใครใครในบ้านของทุกคนนะคะขาดหัวหอมแดงได้เพราะว่าเมื่อไรเราเข้ามาห้องครัวเราก็ต้องเจอแล้วนะคะวันนี้เราก็เอามาฝากประโยชน์เพียบของมันนะคะมาดูกันเลยค่ะหัวหอม มีหลายชนิดแตกต่างกันมากเลยตามขนาดหอมแดงนั่นเองค่ะในหอมแดงเนี่ย อุดมไปด้วยวิตามินแล้วก็คุณค่าทางอาหารครบถ้วนนะคะ แถมยังเพิ่มอุณหภูมิกับร่างกายนะคะช่วยในการบำรุงสมองนี่ช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดีขึ้นนะคะที่สำคัญก็คือว่ามีฤทธิ์เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยในการรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คุณ ได้ด้วยนะคะช่วยอาการแก้การอาการน้ำมูกไหล โดยการใช้หอมแดงนะคะปอกเปลือกแล้วก็ทุบให้แตกนะคะแล้วก็ห่อผ้าบางๆนะคะ แล้วก็วางบริเวณหัวนอนเพื่อให้กลิ่นหอมของหัวหอมเนี่ยโชยให้เข้าจมูกนะคะก็จะทำให้จมูกของเราโล่งแล้วก็ลดอาการหวัดได้เป็นอย่างดีค่ะท้องเดินนะคะท้องอืดนะคะแน่นท้องในการขับลมนะคะให้นำเอาหัวหอมมาซอยเป็นเว้นๆนะคะแล้วก็ต้มเอาน้ำมาดื่มโรคหอบหืดไอเรื้อรังเนี่ยก็บอกว่าให้ใช้หัวหอมนี่ประมาณเท่าหัวแม่มือนะคะไทยขิงแล้วก็กระเทียมผสมน้ำ1แก้วก็ปั่นกรองเอาแต่น้ำ หลังจากนั้นน่ะใส่น้ำผึ้งประมาณ 1-2 โต๊ะบีบน้ำมะนาวประมาณ 2-3 ลูกดื่มวันละแก้วนะคะหลังแปรงฟันเสร็จนะคะอาการหอบหืดเนี่ยก็ดีขึ้นนะคะแก้ผื่นคันลดการอักเสบเอาหัวหอมประมาณ4หัวนะคะตำให้ละเอียดแล้วก็คั้นให้เอาแต่น้ำเอาแช่ตู้เย็น30 นาทีหลังจากนั้นก็นำออกมาทาบริเวณที่เป็นเม็ดผดผื่นนะคะอาการ ก็จะดีขึ้นค่ะรักษาสิวแล้วก็ลดรอยด่างดำเอาหอมแดงเล็กนะคะประมาณสัก5หัวล้างให้สะอาดเรียบร้อยแล้วก็นำไปย่างไฟเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ฝานบางๆค่ะใช้แปะบริเวณที่เป็นสิวแล้วก็ รอยด่างดำบนใบหน้านะคะแล้วก็ยาตรงนี้นะคะสัก10 นาทีนะคะแล้วก็ล้างออกค่ะทำอย่างนี้ทุกๆวันประมาณ1สัปดาห์นะคะรอยด่างดำจะค่อยๆจางลงนะคะหอมแดงเนี่ยมีส่วนช่วยในการเสริมสร้างความจำได้เพราะว่าฟอสฟอรัสในหอมแดงเนี่ยจะมีปริมาณสูงทำให้ จำของเราดีขึ้นไม่เสื่อมไปตามวัยค่ะสรรพคุณของหอมแดงเนี่ยช่วยในการป้องกันมะเร็งได้มีงานวิจัยพบว่า สารเคอร์ซิตินแล้วก็ฟลาโวนอยด์ในหอมแดงเนี่ย มีส่วนช่วยในการป้องกันการเกิดโรคมะเร็งได้ค่ะหอมแดงช่วยในการบำรุงหัวใจ ถ้าเกิดว่าไม่อยากเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตันนะคะต้องพยายามกินหอมแดงเป็นประจำทุกวันค่ะและหอมแดงเนี่ยก็จะช่วยในการบำรุงหัวใจให้แข็งแรงด้วยค่ะข้อที่9นะคะหอมแดงมีฤทธิ์ร้อนปรับสมดุลในร่างกายของเราหอมแดงนะคะมีรสเผ็ดร้อนจึงมีคุณสมบัติในการช่วยเพิ่มอุณหภูมิ ในร่างกายของเราทำให้ร่างกายอบอุ่นช่วยกำจัดไขมันเลวก็คือ LDL นั่นเองนะคะซึ่งเป็นต้นเหตุของการเกิดโรคหัวใจวายแล้วก็โรคอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วก็ยังรักษาระดับไขมันชนิดดีก็คือ HDL ได้อีกด้วยนะคะประโยชน์ของหอมแดงก็คือ มีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่สูงดังนั้นการทานหอมแดงเป็นประจำนะคะจะช่วยในการชะลอวัยแล้วก็ต้านริ้วรอยต่างๆได้อีกด้วยค่ะการทานหอมแดงในมื้ออาหารแต่ละมื้อ ถือได้ว่าเป็นการช่วยป้องกันการหย่อนสมรรถภาพทางเพศได้ดีทีเดียวค่ะไม่ว่า หอมแดงเนี่ยมากินแล้วก็จะนำไปเป็นยาสมุนไพรนะคะเพื่อรักษาการเจ็บป่วยต่างๆภายนอกร่างกายนะคะ หอมแดงก็จะสามารถช่วยเราได้หมดค่ะ จึงนำไปว่าเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณแล้วก็ประโยชน์มากมายเพียบเลยค่ะหอมแดงนะคะยังเป็นพืชผักชนิดหนึ่งที่มีคุณประโยชน์ต่อสุขภาพของเราเรื่องราวดีๆอย่างนี้มีสาระอย่างนี้นะคะก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ทุกคนหรือก็คนที่เพื่อนรักและห่วงใยได้ดูด้วยนะคะใครอยากมีสุขภาพดีนะคะกดติดตาม SAMSAM THAILAND เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะคะขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยความสุขทุกท่านตลอดไปเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ